สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาเช็คฟิตคู่เอกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับคืออาทิตย์ที่สามตุลาคมนะครับก็เลื่อนมาแล้วสองรอบครับคราวนี้นี่ก็โปรโมเตอร์เดียแล้วครับยืนยันนะครับว่าชกแน่นอนครับยังไงก็ได้ชกนะครับเพราะเคลียร์ทุกอย่างจบแล้วนะครับคู่เอกในวันนั้นก็จะเป็น กุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับเจอกับเสกสรรนะครับวันนี้เราก็จะมาดูการฟิตซ้อมนะครับบังสันนะครับเตรียมอาวุธเด็ดนะครับมาพิชิตกุหลาบดำนะครับดูว่ามีลูกไหนบ้างครับ
ไปเลยยกไปเลยคิดๆเลย
เร็วขึ้นไปเลยเร็วขึ้นไปเลยไปย่าไปเลย จากสี่สิบวิ สามห้าวิ
เลย
สามสิบวิ ยี่ห้าวิเร่งไปยี่ห้าวิ ยี่สิบวิ สิบห้าวิ สิบวิเร่งไปเร่งไปสิบวิ ห้าวิ เร่งไปเร่งไป เอาไม่เป็นล่า
โอ้ย ปั๊บ ปั๊บโอ้ยเฮ้ยปั๊บโอ้ยทีปั๊บไปปั๊บไป ปั๊บโอ้ย เออฮับโอ้ยเจาะขาเจาะขา ฮับไปเออฮับฮับโอ้ย ปั๊บดิ ปั๊บโอ้ยทีปั๊บไป เออเออฮับฮับไปดิ โอ้ยฮับ ฮับไปดิเฮ้ยยกเฉียวเลยปั๊บปึ้ง
หนึ่งบาท
โอ้ย
หนึ่งบาทหนึ่งบาท
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เจาะขา เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยปั๊บดิ
เอาเลยดอกมาได้เลย เลย
อ่า โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เออโอ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฮับไปว่า โอ้ย
มือมืออยากรักกันมือ
ฮับโอ้ย ฮับโอ้ย โอ้ยเฮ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 ้ย
ไอ้มาทำบอกจะว่ามาทำก่อนด้านนอนก่อนดัก
โอ้ย
เออเออดักเลยก่อน
เฮ้ย โอ้ย
ความเร็วกันดักเตะกัน
โอ้ยโอ้ย
ป้าตกป้า
เฮ้ย โอ้ย อ๋อ โอ้ยโอ้ย อ๋อ โอ้ย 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 โอ้ย
ตกป้านะตกป้าเร็ว
เฮ้ย ไอ้ ไปหาเร็วเฮ้ย เออ ไปหาเร็ว โอ้ย
เป็นไงครับแฟนมวยครับได้ชมคลิปการซ้อมนะครับของบางสันนะครับสภาพร่างกายนะครับเป็นยังไงครับดีขึ้นหรือเปล่าครับไฟนี้นี่ไม่ได้ซ้อมอยู่เมืองกรุงนะครับแต่ซ้อมอยู่ที่ใต้แต่คู่ปั้มคู่ซ้อมหายห่วงครับยิ่งมวยเลื่อนมาอีกหนึ่งอาทิตย์ก็มีเวลาเรียกว่าฟิตซ้อมให้ฟิตกว่าเดิมนะครับก็พร้อมประจันหน้ากับกุหลาบดำนะครับ คราวนี้นะครับเราก็จะมาดูนะครับการซ้อมของกุหลาบดำนะครับมีอะไรนะครับมีอะไรที่จะมาสู้กับบังสันนะครับเรียกได้ว่าไฟนี้นี่ต้องเตรียมตัวเกินร้อยนะครับถ้าไม่เกินร้อยมีโอกาสโดนบังสันยำใหญ่นะครับ อย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันกีฬานะครับตารางการแข่งขันนะครับข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬานะครับข่าวสารเกี่ยวกับมวยไทยนะครับ แอท ที ไอ จี ยี่สิบสี่ นะครับ
สามแล้วยกสามแล้ว เดี๋ยวมาออกแล้วลง ดู ดู เรียกออกแล้ว ดู เอ๊ะเรียกทำไมลุกมา เรียก เรียก เออลง เอ๊ะ นี่
มา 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 งัดเลย งัดเลย
เป็นไงครับแฟนมวยครับได้ดูคลิปการซ้อมของทั้งเสกสรรและกุหลาบดำแล้วนะครับก็ถือว่าสภาพร่างกายทั้งคู่นี่ก็ฟิตเปี้ยนะครับถึงมวยจะเลื่อนนะครับแต่ทั้งคู่นี่ก็ยังซ้อมตลอดนะครับเรียกว่าเป็นผลดีของทั้งคู่นะครับที่จะได้แบบฟิตซ้อมร่างกายให้แข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีโอกาส ลุ้นคู่มวยดุเดือดแห่งปีนะครับซึ่งทั้งคู่นี้ตั้งใจนะครับอยากได้รางวัลนี้มากๆครับก็ร่างกายดีซะอย่างครับก็ทำให้เกมการชกออกมาสนุกนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับถ้านักมวยฟิตๆนี่ก็เจอกันนี่ก็ถือว่าน่าจะสนุกดุเดือดนะครับ บางสันนะครับก็เผยแล้วนะครับตั้งแต่เคยชกช่องเจ็ดมาตั้งแต่อดีตนะครับยังไม่เคยแพ้นะครับอย่างมากก็แค่เสมอนะครับส่วนกุหลาบดำนะครับนักชกเสื้อสามารถเจ็ดสีนะครับก็ชกช่องเจ็ดสีมาก็มีแพ้แค่ให้กับนพเก้าศิษย์เจ๊พิมพ์แค่คนเดียวนะครับโอ้โหก็ต้องรอดูนะครับว่าอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ ใครจะแพ้ใครจะชนะมีนับมีน็อกให้เห็นไหมนะครับคู่นี้เรียกได้ว่าน่าติดตามมากๆครับแฟนมวยครับ มีข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากผิดพลาดประการใดนะครับทีมงานเราก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับติดตามข่าวสารกีฬาต่างๆนะครับได้ที่ แอท ที ไอ จี ยี่สิบสี่ นะครับข่าวสารกีฬาครบถ้วนนะครับฝากไว้ด้วยครับ